สวัสดีค่ะโดนัท Channel นะคะสำหรับคลิปที่แล้วที่โดนัทรักษาโรคกระดูกสันหลังคด อี พี ที่สองไปนะคะ ก็มีน้องมาคอมเมนต์ว่าอยากให้พี่โดสอนท่าออกกำลังกายสำหรับรักษาโรคกระดูกสันหลังคดนะคะ ถ้าเป็นโดนัทเนี่ยก็อาจจะบอกไม่ครบถ้วนนะ วันนี้โดนัทก็เลยพามาหาครูที่โดนัท train ด้วยนะคะ เดินทางมาแล้วนะทุกคน ฮีเข้าไปกัน
สวัสดีครับผมเทรนเนอร์โจ้นะครับเป็นเทรนเนอร์ประจำตัวของน้องโดนัทแล้วก็น้องโฟกัสนะครับ เป็นเทรนเนอร์ประจำอยู่ที่ฟิตบ้านบ้านสตูดิโอนะครับจังหวัดชลบุรี
ผมจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพานะครับคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับผมสาขาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและการกีฬานะครับประสบการณ์ของผมนะครับก็จาก Fitness First นะครับหกปีนะครับแล้วก็ออกมาทำเป็นสตูดิโอของตัวเองนะครับประมาณ สี่ ปีนะครับประสบการณ์ด้านฟิตเนสก็ประมาณ สิบ ปีนะครับผม
วันนี้ก็จะมาพาน้องโดนัทแล้วก็โฟกัสนะครับฝึกในส่วนของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างและต่อยอดกับคุณหมอที่น้องๆรักษาอยู่นะครับผมโอเคครับวันนี้เรามาท่าแรกกันก่อนครับท่าแรกจะเป็นท่าง่ายๆนะครับสำหรับทำตามได้ที่บ้านนะครับวันนี้จะให้น้องโดนัทเป็นโมเดลนะครับแล้วก็เล่นจริงเลยนะครับผมจะอธิบายท่าด้วยว่า ประโยชน์แล้วก็ ฝึกยังไงนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่มีปัญหาด้านกระดูกสันหลังคดนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับดีกว่าให้มันเกิดขึ้นแล้วค่อยมารักษานะครับโอเคไปกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกับท่าที่หนึ่งกันก่อนนะครับเพื่อเป็นการวอร์มกล้ามเนื้อแล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็เป็นการยืดกระดูกสันหลังให้ทุกคนคุกเข่าลงแบบนี้นะครับข้อเข่ากับข้อสะโพกให้ตรงกับช่วงไหล่นะครับ วางมือโน้มตัวไปหน้าเหมือนท่าแมวเหมือนเราจะเป็นท่าแมวนะเวลาแมวขู่ใช่ไหมมันจะงอหลังแบบนี้ให้ทุกคนงอหลังเก็บหน้าท้องหายใจเข้า แล้วก็แอนหลัง แอนหลังอ่าแอนก้นขึ้นยืดตัวตรงขึ้นมันจะรู้สึกตึงไปที่หลังช่วงล่าง น้องๆหนูๆทำตามได้เลยนะครับ
ปึ๊บหายใจเข้า ทำแบบนี้ หายใจออกแอนหลังยืดอก ไม่ต้องรีบนะช้าๆให้รู้สึกตึงช่วงหน้าท้องด้วยนะครับท่านี้จะยืดกระดูกสันหลัง งอตัว แอนหลัง งอตัวทำประมาณ เซตละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะสำหรับเริ่มต้นนะครับฝึกบ่อยๆนะครับจะได้มีความยืดหยุ่นของกระดูกสันหลังมากขึ้นนะครับเพื่อให้เรา ไม่เป็นกระดูกสันหลังคดนะสามารถทำได้นะครับ
โอเคครับเริ่มครับอ่าแอนหลังเหมือนแมวคูนะครับหายใจเข้าเข้ามาท้องอ่ายืดอกขึ้นนั่นแหละครับ สวยครับไปเรื่อยนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับประมาณ สิบห้าครั้งถึงยี่สิบครั้งนะครับเพื่อให้กระดูกสันหลังเรา ยืดและคลายตัวนะครับเวลาเราคุกเข่าเราสามารถเอา เบาะโยคะหรือเอาผ้าอะไรมารองที่หัวเข่าได้นะครับหรือทำบนเตียงนอนก็ได้นะ ฝึกทำบ่อยๆนะครับเราจะได้ มีความยืดหยุ่นของกระดูกสันหลังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาท่าที่สองกันเลยนะครับน้องๆหนูๆนะครับเดี๋ยวทุกคนให้หาเสา หรือที่เป็นกำแพงที่เราสามารถจับได้เวลาเราดึงแล้วมันไม่โยกนะครับเอามืออยู่นะครับเราจะยืดฝั่งด้านด้านเอวซิ่งนี้นะครับทำทั้งหมดสองข้างเลยนะเพื่อให้มันเกิดการ balance นะครับ การยืดยืดแขนไปด้านหน้าแบบนี้นะครับเห็นไหมตรงๆแล้วก็ คว่ำมือลงแบบนี้นะครับเอี้ยวมือเพื่อที่จะให้มันโดนกล้ามเนื้อช่วงหลังนะครับแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ คราวนี้ยืนความกว้างที่ช่วงสะโพกครับทิ้งก้นลงไปด้านหลัง ก้มคอลง มันจะรู้สึกตึงที่ สะบักหลังนะยืดรู้สึกตึงมากเลยครับเนี่ยเนี่ยแค่ยืดแค่นี้รู้สึกตึงเลยครับ โค้ชยังรู้สึกตึงนะครับอ่าขึ้นมา เปลี่ยนข้างนะครับยืดไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็พลิกข้อมือแบบนี้อ่าอย่าลืมพลิกข้อมือด้วยนะมันจะได้เกิดมุมในการยืดมากขึ้นก้มตัวลงทิ้งสะโพกไปด้านหลัง เนี่ยครับสามารถทำได้เลยครับผู้ปกครองหรือใครมีอาการเมื่อยล้าตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับไม่ต้องรีบนะค่อยๆดึงทิ้งน้ำหนักตัวไป เกาะไว้ให้แน่น ทำสลับไปมานะครับระหว่างทำนะครับค้างไว้ประมาณ ห้าวินับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วปล่อยเห็นไหมแล้วก็ทำสลับกันซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้นะครับ โอเคครับต่อไป จะมาเป็นท่าการยืดกล้ามเนื้อช่วงข้อสะโพกแล้วก็ช่วงเอวด้านหลังนะครับเป็นท่านอนนะน้องๆหนูๆสามารถทำได้บนที่นอนได้เลยนะครับเพื่อที่จะลดการตึงตัวของก้นนะครับเพราะว่ากระดูกสันหลังคดเนี่ยมันยึดเกาะกับช่วงกล้ามเนื้อก้นด้วยนะครับกล้ามเนื้อหลังล่างกล้ามเนื้อก้นสัมพันธ์กันหมดเลยครับนอนยืดลงไปแบบนี้นะครับขาตึงแล้วก็ดึงเข่าเข้ามาทีละข้างแบบนี้ ดึงเข้ามาให้รู้สึกว่าดึงเข้ามาแล้วยืดก้นยืดข้อสะโพก อ่าพยายามกดขาที่เราไม่ได้ดึงเข้ามาให้ไว้นะครับค้างปล่อย ดึง แล้วปล่อย ดึงแล้วปล่อยเห็นไหมทำสองข้างเหมือนกันนะครับที่ลงไป ดูนะ อ่า เวลาดึงถ้าใครมีปัญหาบอกว่าขาลอยแบบนี้ใช่ไหม เหมือนกางเกงเราตึงแต่ไม่ใช่นะมันเป็นช่วงข้อสะโพก hip flexor ตึงแล้วก็ช่วงหน้าขานะพยายามกดลง ดึง ผ่อนคลายให้รู้สึกไปที่หลังช่วงล่างด้วยนะแล้วก็ดึงเข้าหาหน้าอกทำข้างละ สิบห้าครั้ง เมื่อครบสิบห้าครั้งแล้วคราวนี้เรามาใช้สอง สองขาเลยนะ ดึงเข่ามากอดไว้ ขาชิดดึงแล้วก็ ฮึบหายใจเข้าออกลึกปล่อย ดึง แล้วปล่อยเหมือนเรากอดเข่าไว้นะอย่างนี้ โอเคท่าต่อไปยืดขาออกไปแบบนี้นะครับแล้วก็ เอาขา ข้างใดข้างหนึ่งพาดมาที่ข้อเข่าแล้วก็เอามือฝั่งตรงข้ามกับขานะฝั่งตรงข้ามกันนะดูดีๆนะครับเอามือจับแบบนี้อ่าแล้วกางแขนออกแล้วก็บิด เอามือฝั่งที่จับหัวเข่ากดลงไปแล้วศีรษะมองไปอีกฝั่งนึง จะรู้สึกตึงบริเวณนี้บริเวณก้นสลักเพชรนะครับกดลงไปกดลงไปกดลงไป หายใจเข้าออกลึกอ่าปล่อยทำสักข้างละสิบครั้ง กด มันดีมากเลยนะมันจะตึงช่วงก้นนะถ้าใคร มีปัญหาเกี่ยวกับสันหลังปวดหลัง ปวดหลังล่างปวดก้นนะครับอ่าทำสองข้างเหมือนกันเลยนะข้างละสิบนะครับ อันนี้เราอยู่ใน part ในส่วนของความยืดหยุ่นก่อนนะครับ ค่อยๆยืดนะครับค่อยๆยืดให้มัน มีความยืดหยุ่น ยืดให้เต็มที่ก่อนก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายโดย weight training หรือ bodyweight นะ ต่อไปเป็นท่าเสริมสร้างบ้างแล้วท่าเสริมสร้างให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นนะเพราะว่าคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดนะครับกล้ามเนื้ออาจจะอ่อนแรงเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างมันให้แข็งแรงขึ้นมานะครับเพื่อให้มีแรงยึดเกาะกับกระดูกนะครับเพื่อให้หลังเราตั้งตรงมากขึ้นนะครับให้ทุกคนนอนคว่ำลงแบบนี้ทุกคนรู้จักท่าซูเปอร์แมนหรือเปล่าครับท่าซูเปอร์แมนนอนคว่ำลงไปนะบนที่นอนตัวเองเลยยืดแขนไปก้มหน้าลง จากนั้นออกแรงยก ตั้งแต่ช่วงหน้าอกแล้วก็ข้อสะโพกขึ้นพร้อมกันนะก้มคอลง อ่าแบบนี้ค้างไว้นับหนึ่งสองสามปล่อย เวลายกขึ้นหายใจเข้าลึก เก่งก้นหนึ่งสองสามปล่อย ข้อควรระวังนะเราจะไม่งัดคอขึ้นแบบนี้นะเราจะปวดคอแทนนะเพราะฉะนั้นก้มคอลงอ่าเก่งค้างไว้หนึ่งสองสามปล่อย เห็นไหมมันจะรู้สึกตึงที่หลังล่างนะครับเป็นการสร้างความแข็งแรงให้กับหลังช่วงล่างนะ อ่าท่าซูเปอร์แมนนะทุกคนยกขึ้นพร้อมกันนะยกขึ้นหนึ่งสองสามยก อ่าอันนี้ง่ายๆนะครับ อันนี้เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นนะครับใต้ท้องยก นับหนึ่งสองสามอ่า ถ้าใครไหวลองนับถึงห้าดูพร้อมกันนะห้าวิเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้า ยกอีกห้าวิเริ่ม หนึ่งสองสาม สี่ห้า โอเคท่าต่อไปเลยนะครับท่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อเอวด้านข้างโดยใช้น้ำหนักตัวเอง body weight นะครับผมเรามาเสริมสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวด้านข้างนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับเอวเพื่อที่จะบางคนสะโพกทิ้งไปแบบนี้ใช่ไหมก็คือต้องสร้างความแข็งแรงให้มันดึงกลับมาให้กระดูกสันหลังเราตรงนะครับโอเคไหมเวลาเรามองจากด้านหลังกระดูกสันหลังจะเราจะตั้งตรงแบบนี้นะครับถ้าใครมีอาการมันก็จะเป็นรูปตัว C ตัว S บ้างบางคนก็คดจากข้อสะโพกบางคนคดจากช่วงทรวงอกนะครับโอเคไหมเราสามารถฝึกได้ทั้งสองแบบเลยนะครับโอเคไปกันเลยครับ เริ่มจาก ให้ ทุกคนนะครับวางข้อศอกให้ตรงกันแบบนี้ก่อนนะเรามือวางไว้แบบนี้ขาชิดเราจะทำแค่ เซตละสิบครั้งถึงสิบห้าครั้งนะครับต่อข้างนะโอเคเดี๋ยวข้างแรกนะฮะไปยก สอง สามขาชิดแล้วยกขึ้นนี้สี่ ห้า หก เจ็ดมือวางไว้ด้านหน้า เวลายกขึ้นเป่าปาก เก้า สิบเปลี่ยนข้างอ่า สลับข้างนะครับเอามาสลับข้างใหม่ ข้อศอกเหมือนเดิมตรงกับข้อไหล่ขายืดตึงมือวางแต่ถ้าใครเป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะครับถ้ามีปัญหาหรือแข็งแรงแล้ว สามารถวางมือแบบนี้ได้นะดูโค้ชก่อนนะครับยกขึ้นหนึ่ง สองถ้าไม่ไหววางมือได้วางมือได้แล้วยกหนึ่ง สอง สามอันนี้จะฝึกกล้ามเนื้อเอวนะสี่ ห้า หกเวลายกขึ้นเป่าปากเจ็ด แปด เก้า สิบโอเคไป โอเคเมื่อกี้เราสองท่าเสริมสร้างแล้วครับเรากลับมาโฟกัสกับความยืดหยุ่นนะครับเพราะว่าคนที่มีอาการตึงที่หลังแล้วหรือเป็นกระดูกสันหลังคดนะครับต้องควรยืดที่ก้นแล้วก็ต้นขาด้านหลังนะวันนี้โค้ชก็จะแนะนำท่ายืดต้นขาด้านหลังนะครับคือช่วงนี้แฮมสตริงนะครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังถ้ามันตึงมากๆมันจะรั้งไปที่ก้นแล้วก็ที่หลังช่วงล่างนะครับก้าวขา ข้างหนึ่งออกไปเห็นไหมข้างหนึ่งคุกเข่าไว้ปลายเท้าเปิดขึ้นนะ ค่อยๆก้มถ้าใครรู้สึกตึงมากเอาเท่านี้ก่อน เอาเท้าจับที่หน้าแข้งปึ๊บค่อยๆลงไปถ้าใครไหวปึ๊บค่อยๆจับข้อเท้า ระดับต่อไปจับปลายเท้า พยายามเขม่าหน้าท้องไว้ก้มตัวลงให้รู้สึกตึงบริเวณน่องขึ้นมาข้อพับเข่าขึ้นมาต้นขาด้านหลังเห็นไหมครับแม้ตึงมากๆนับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเปลี่ยนข้างโอเคไหมเปลี่ยนข้างดูรู้สึกตึงเลยครับอย่าลืมการหายใจนะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆอย่ากั้นหายใจดูนะหายใจเข้า ฮึบ หายใจออกก้มฮึบอ่าหายใจเข้าลึกถ้าใครไม่ไหวเอาเท่านี้ก่อน จับหน้าแข้งก่อนหรือข้อเท้า ถ้าใครไหวปลายเท้าก้ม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 โอ้รู้สึกตึงมากเลยครับต้นขาด้านหลังและน่อง นับหนึ่งสิบโอเคครบสิบแล้วก็ เปลี่ยนข้างนะครับทำ สลับไปมาสักสิบครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้อุปกรณ์บ้างนะครับนี่คือยางยืดนะน้องๆหนูๆครับยางยืดนะครับเราสามารถนำมาเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับเพราะเราจะไม่ใช้น้ำหนักที่เยอะเราใช้ยางยืดนะครับวันนี้พี่โฟกัสก็มีอาการเจ็บเข่านะครับวันนี้โอเคไหมเราก็จะใช้ยางยืดแล้วเป็นท่ายืนนะครับไม่ให้คุกเข่านะครับโอเคครับเราจะใช้ยางยืดเส้นนี้นะครับฝึกกล้ามเนื้อหลังให้แข็งแรงขึ้นนะเป็นหลังช่วงบนดูนะให้ทุกคนเอา ยางยืดใส่ไปที่ข้อมือแบบนี้อ่ายางยืดก็ไม่ต้องตึงมากนะให้รู้สึกว่าเรายืดออกได้โอเคไหมยืดแขนไปแบบนี้ครับแล้วก็ยืน ความกว้างแล้วช่วงข้อสะโพกปลายเท้าชี้ไปหน้ายกแขนขึ้น กางแขนออกเล็กน้อยครับดึงข้อศอกไปด้านหลัง อ่า อ่าพี่โดนัทมาดูด้านหลังหน่อยครับมาดูด้านหลังสะบักหลังไปอย่างเงี้ย เห็นไหม ดึงลงให้รู้สึกสะบักหลัง เนี่ยครับฝึกกล้ามเนื้อหลังช่วงบนนะเป็นไงบ้าง ปึ๊บ ทำเซตละสิบห้าครั้งลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก โอ้รู้สึกเก่งมากเลยครับตอนนี้มันดีมากครับท่านี้ ถ้าใครไม่มียางยืดนะครับโค้ชแนะนำว่าให้ใช้เป็นผ้าเช็ดตัวนะผ้าเช็ดตัวแบบนี้เราจะจับแบบนี้นะครับดูนะ จับแล้วยืดออกแล้วก็ดึงไปด้านหลังใช้ผ้าเช็ดตัวได้นะ อ่าไม่ต้องซีเรียสว่าต้องใช้ยางยืดอย่างเดียวผ้าเช็ดตัวได้นะครับอ่ามาดูด้านหลังนะสามนะช้าช้าช้าๆดึงครับ สี่อันนี้เราจินตนาการว่าเห็นกล้ามเนื้อสะบักหลังนะ หกอีกสี่ครั้งเจ็ดตอนดึงหายใจเข้านะ แอดพี่โฟกัสทำช้าๆหน่อย ตึ๊บ ดึงนั่นแหละครับรู้สึกตึงหลังไหม อ่า
ตอนนี้นั้นก็ train เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ คุณครูอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่เป็นโรคกระดูกสันหลังคดไหมคะ
โอเคครับผมก็อยากฝากว่าขอให้น้องหนูๆนะครับฝึกตามท่าที่พี่โดนัทเล่นไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็เราฝึกบ่อยๆนะมัน โรคนี้นะครับมันสามารถรักษาให้หายได้นะครับถ้าเรามีความสม่ำเสมอแล้วก็มีความใส่ใจในการดูแลนะครับผมถ้ามีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์ ถามใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือคอมเมนต์มาบอกพี่โดนัทได้เลยนะว่าอยากให้สอนท่าไหนหรืออยากให้ฝึกท่าไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพนะครับวันนี้ก็ผมเทรนเนอร์โจ้นะครับ กับ
โดนัท Channel
โดนัท Channel นะครับผมวันนี้ bye bye นะครับพี่โดนัทมา bye bye นะฮะอ่า bye bye พี่โฟกัสนะครับ bye bye เย้ โอเค bye bye